แล้วเป็นหนังที่กลับมาเป็นมีมที่ผู้คนจดจำเด็กรุ่นใหม่กลับมาสนใจก็คือเรื่องฟ้าใสใจชื่นบาน
โอ้ยเรื่องนี้นานแล้วเหมือนกันนะ
ที่ 20 ปีแล้ว
เรามีหนังอย่างเทพธิดาบาร์21ซึ่งมันสะท้อนถึงชีวิตของผู้หญิงขายตัว
ครับ
ต้องลงไป research ตามซ่องตามชีวิตโสเพณีชีวิตของคนพวกนี้
อ่า
เพื่อจะเก็บข้อมูลจริง แล้วค่อยเอามาทำเป็นบทหนัง
ใช่
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง 6 ทศวรรษซีคอน
เมื่อสองเทปก่อนเราพูดถึง ผู้กององอาจจากเจ็ดประจันบานทีนี้มันก็ทำให้ผมคิดถึงนักแสดงอีกท่านหนึ่งที่เล่นเรื่องนั้นก็คือนักคอมนักคอมเนี่ย
นาคอม
เขาเป็นคนที่บุคคลแห่งยุคสมัยนี้เด็กทุกคนรู้จักฮากระจาย มามีหนังอีกเรื่องหนึ่งครับที่บังเอิญว่ามันเชื่อมโยงกับเรื่องที่เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ14 ตุลา6 ตุลาที่นักคอมร่วมแสดงแล้วเป็นหนังที่กลับมาเป็นมีมที่ผู้คนจดจำเด็กรุ่นใหม่กลับมาสนใจก็คือเรื่องฟ้าใสใจชื่นบาน
โอ้ยเรื่องนี้นานแล้วเหมือนกันนะ
ที่ 20 ปีแล้วซึ่งตัวละครเนี่ยเป็นกลุ่มพระเอกเนี่ยซึ่งมีนักคอมอยู่ด้วยเนี่ย นั่งรถเมล์ผิดสายเลยเข้าไปอยู่ในป่า แล้วก็เลยต้องจับพลัดจับผลูไปอยู่กับกระบวนการ ในคอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยโดยที่ไม่ได้มีอุดมการณ์อะไรเลยก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ตลกตลกเป็น มีมซึ่ง จริงๆถ้าเกิดมองด้วยสายตาของความเป็นนักต่อสู้อาจจะโกรธหนังเรื่องนี้แต่ว่าพอเขาเคลือบด้วยความฮาคนก็เลยแบบไม่ว่ากันอะไรเงี้ย
ก็ไม่มีปัญหาผมมองว่าทุกเหตุการณ์บางอย่างเนี่ย โดยเฉพาะเหตุการณ์ทางการเมืองหรือสงครามเนี่ย
ครับ
ผมว่าหลายชาตินะที่เขาผลิตหนังที่มันออกมาเสียดสีให้ดูตลก
อืม
อเมริกันเนี่ยนะทำหนังล้อเลียนสายลับเนี่ยนะจนเละเทะไปหมดเลยก็มีกลายเป็นหนังตลกโปกฮาล้อเลียนไอ้การต่อสู้กันระหว่างสองค่ายใหญ่เนี่ยอเมริกันกับรัสเซียเนี่ยกลายทำเป็นหนังตลกเนี่ย
อืม ครับ
มากมายก่ายกองล้อเลียนหนังที่ประสบความสำเร็จอีกทีด้วย
อืม
นะ
ไม่งั้นถ้าเกิดเราจะชวนคุย เขาเรียกอะไรดี วัฒนธรรมสมัยนิยมไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นเพลงเป็นบันเทิงคดีอะไรก็ตามที่เป็นผลพวงเหตุการณ์เกิดหลังจาก 14 ตุลา 6 ตุลาเหตุการณ์ทางการเมืองรุนแรงที่เราเด็กรุ่นนี้เริ่มจะกลับมาศึกษากันเยอะมันมีเรื่องอะไรหรือมันมีบุคคลที่ลุกขึ้นมาทำอะไรที่น่าสนใจบ้างในยุคหลังๆนะ
ผมมองว่าหลัง 6 ตุลาเนี่ยหนังไทยเราเนี่ยถ้าพูดถึงหนังนะ
อ่า
คืออุตสาหกรรมหนังไทยเราไม่ได้ใหญ่มากนักแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่
ครับ
เหมือนจะโตก็ไม่โตหมายถึงว่า ในแง่ของความหลากหลายของเนื้อหารวมถึงจำนวนปริมาณหนังด้วยนะฮะคือถ้าเราเทียบกับ
ครับ
ดินแดนที่เล็กกว่าเราแต่ว่าเขากลับทำหนังได้เติบโตกว่าอย่างฮ่องกง
อืม
หรือ เกาหลีจริงๆก็ต้องมายุคหลังเนี่ยนะฮะยุค 20 ปีมานี้เองนะ2000
อืมฮึ
มาแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านั้นเกาหลีก็ล้าหลังมากในแง่อุตสาหกรรมภาพยนตร์นะฮะ
อืม
หรือญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นนี่โตมาตั้งแต่หลังสงครามโลกเลยอุตสาหกรรมหนังเขาคือระดับโลกเขามีผู้กำกับมีอะไรที่มันไประดับโลกฮะคุโรซาวะมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม เหตุการณ์รุนแรงที่ประเทศนั้นๆได้รับอ่ะมันมีผลที่จะสร้างคนที่สร้างหนังแบบนั้นไหม ผมว่ามันมีส่วนนะ
ผมว่า มีหมดทุกเหตุการณ์นะมันก็ทำให้มีศิลปินหรือผู้กำกับ หรือคนทำงานศิลปะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนทำหนังคนแต่งเพลงคนเขียนหนังสือหรือกวีเนี่ย
อืม ที่มันรู้สึก
เขาต้องสะท้อนออกมาหมด
สะท้อนออกมา
อย่างของเราเนี่ยสมมุติเราพูดถึง14ตุลามาจนถึง6ตุลาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันอยู่ในช่วงกลางทศวรรษ 1970 หลังจากนั้นมามันมีชัดที่สุดเลยผมว่าน่าจะเป็นหนังสือหรือในแง่วรรณกรรม
ครับ อืม
ซึ่งแน่นอนว่านักเขียนเนี่ยจะสามารถคือหนึ่งมันเป็นงานที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง
ครับ ไม่ต้องใช้ทุนเยอะ
แล้วก็สำนักพิมพ์ก็พิมพ์ออกมาจำหน่าย
อืม
ไม่ได้ต้องการมหาชนมากมายคุณขายได้สักจำนวนหนึ่ง พอให้สำนักพิมพ์อยู่ได้นะนักเขียนพอมีค่าเรื่องก็อยู่ได้ละอาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะฮะเผลอๆก็จะใช้ชีวิตกระเบียดเกษียณด้วยซ้ำ
อืม อืม
มันมีอย่างเงี้ยบทกวีนะเต็มไปหมดเลย
เรียกว่าเป็นยุคที่เฟื่องฟูของวรรณกรรมด้านการเมืองเลยไหม
วรรณกรรมเชิงการเมืองนะฮะ เรื่องสั้นนวนิยายอันเนี้ยสะท้อนออกมาอันนี้จะเห็นภาพชัด แต่แน่นอนว่าคนทั่วไปไม่รู้จักเพราะว่าสังคมเราไม่ใช่สังคมอ่านหนังสือ
อืม อ่า
มันจะมีคนอ่านอยู่
กลุ่มหนึ่งอ่า
3,000 คน คือเราดูจากจำนวนที่เขาพิมพ์กันอะยอดฮิต 2,000 3,000 เล่มขายดีหน่อยก็
ครับ
5-6,000 เล่ม
อืม
ไอ้ที่ขึ้นไปถึงหลักหมื่นเนี่ยมันต้องเป็นแนวประโลมโลกแนวแบบบันเทิงคดีหรือเป็นแนวตลกโปกฮา
อืม อย่าง
แต่เข้มๆเนี่ยอยู่ในหลักพันต้นๆเท่านั้นเอง
อย่างที่ผมมารู้จักเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่ต่อมาเขาทำละครเวทีด้วยก็คือกลุ่มพระจันทร์เสี้ยว
พระจันทร์เสี้ยวจริงๆก่
ก่อนเลยใช่ไหม
อนมาละก่อตัวมานานละโอเคแต่พอเหตุการณ์หลัง14ตุลาก็จะเบ่งบานขึ้นมา
อืม
นะฮะมันจะมีอันนี้ก็ละครเวที
อย่างวิทยากรเชียงกูล
เราพูดแบบนี้นะผมเชื่อว่าคนที่ดูเนี่ยจำนวนมากไม่รู้จักนะฮะเพราะเราไม่ใช่สังคมดูละครเวทีด้วยเราไม่ใช่สังคมอ่านหนังสือ
ครับ หนัก หนักกว่าไม่อ่านหนังสืออีก
ใช่ฮะ ละครเวทีในแง่เข้มๆมีเนื้อหาสาระเราเป็นสังคมดูเกมโชว์ดูละครบันเทิงดูซีรีส์ดูอะไรที่สนุกสนาน
เหยียบ บรมโลก ละครร้องเพลง
นะตลกเฮฮาผีตลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ซึ่งไม่ผิดนะไม่ผิดก็โอเคแหละ happy ผมก็ชอบเหมือนกัน
ซึ่งก็ไม่ผิด ทั้งโลกก็เป็นแบบนี้นะฮะแต่ของเราสังคมที่จะเสพงานที่มีความเข้มข้นทางเนื้อหาสาระมันน้อยมาก
ครับ
โอเคแต่มันพูดถึงหนังเพราะหนังมันเป็นงานที่ลงทุนเป็นหลักล้าน
จ้ะ
ตั้งแต่สมัยก่อนก็ต้องใช้เงินล้านในการสร้างละ
ครับ
มันก็มีเนื้อหาแบบนี้ออกมาซึ่งแน่นอนว่าเกือบทั้งหมดคือเจ๊ง
อืม
แต่เขาก็ยังประคับประคองนะค่ายหนังเนี่ยก็สามารถที่จะหาหนังที่มันเป็นบันเทิงมากๆมาเพื่อหารายได้ แต่เมื่อก่อนเนี่ยผมมองว่า ค่ายหนังเนี่ยน่าจะเปิดโอกาสทางเนื้อหาเนี่ยกว้างกว่าสมัยนี้ด้วยซ้ำ
ใช่ไหม ยกตัวอย่างสักเรื่องไหมที่ชัดเจน
เพราะว่าเอาอย่างเงี้ยมันมีหนังอย่าง ประชาชนนอก
อ่า
ผู้กำกับคือใครมานพอุดมเดช
มานพอุดมเดชครับ
มีหนังอย่างทองพูนโคกโพราษฎรเต็มขั้นนี่
และ ท่านมุย
ชื่อหนังนี่ชัดเจน
แต่ผู้กำกับนี่เป็นพระราชวงศ์นะแต่ว่าทำหนังเรื่องแนวนี้แปลว่าผลกระทบทางเหตุการณ์มัน
เป็นเจ้า โอเค ไม่ท่านก็เป็นผู้สังเกตการณ์ทางสังคมคนหนึ่งเรามีหนังอย่างครูบ้านนอกของอาจารย์สุรศรีผาธรรม
ใช่ อ่า พระธรรม
ซึ่งสะท้อนชีวิตในชนบท
อืม
ความเหลื่อมล้ำการต่อสู้ทางชนชั้นด้วยซ้ำ
ครับ
เรามีหนังอย่าง ชีวิตบัดซบ
โอ้โห
ของเพิ่มพลเชรุน
เชื่อเลย
ที่สะท้อนชีวิตในสังคมสลัมเลยพูดง่ายๆชุมชนแออัดสังคมอะไรที่มันรุนแรง
ครับ
เรามีหนังแบบนี้ออกมาเป็นระยะระยะตลอดเวลา
อืม
อันนี้เราพูดถึงหนังที่ดูสมมติเราจำกัด ความว่าเป็นแนวเพื่อชีวิตหน่อยๆแล้วกัน แล้วก็คนพวกนี้ไม่ได้ทำเรื่องเดียวก็ทำต่อเนื่อง
หลายๆเรื่อง
นะฮะมีหลายๆเรื่องที่สะท้อนแง่มุม
คนเล็ก
แบบนี้ออกมา คนชายขอบคนเล็กๆแง่มุมด้านมืดในสังคม
ๆอืม
เมื่อก่อนหรือถ้าเป็นภาษาหนังเราเรียกว่า film noir ด้วยซ้ำแบบความที่มันดูหม่นหมอง
อ่า
ดูเป็นสังคมที่มันดูไม่ค่อยน่ารื่นรมย์นักเรามีหนังอย่างเทพธิดาบาร์21ออกมาปี 2521เนี่ยนะฮะ
ครับ พี่เหงายุทธนา
ซึ่งมันสะท้อนถึงชีวิตของผู้หญิงขายตัวแต่หนังดีมากนะในแง่คุณภาพของหนังเนี่ยดีมากเรามีหนังอย่าง
อืม ครับ
โอ้หลายเรื่องเลยผมต้องนึกเมืองในหมอกเราเคยพูดถึงซึ่งสะท้อนถึงคนที่
โอ้ใช่ เดี๋ยวใครกำกับนะนี้เพิ่มพลนะ
เพิ่มพลเชยรุนเรามีหนังอย่าง
ซึ่ง
คนภูเขา
อ่า
อันนั้นก็ไปถึงชาวดอยเลย
คนชาวดอยชาวชายขอบ
ชาวเขานะฮะไปถึงข้ามไปถึงพม่าอะไรอย่างนั้นเลย
อืม
คือมันมีหนังแบบในบรรยากาศของ70มาถึง80เนี่ยมันมีหนังแบบเนี้ย มากมายซึ่งปัจจุบันหายไปหมดแล้ว
ก็ยังมีคนพยายามทำแล้วก็แน่นอนว่าชะตากรรมก็ไม่ต่างกับเมื่อ
แต่เมื่อก่อนเนี่ย
40-50 ปีก่อน
หนังพวกนี้โอเคอาจจะดู ไม่ได้ทำเงินมากนักแต่มันกลายเป็นหนังที่คนก็ไปดูนะหมายถึงว่ายังมีคนกระแสหลักไปดู
ครับ อืม
โอเคเราไม่ได้พูดถึงหนังที่หยิบวรรณกรรมดีๆมาสร้างในยุคนั้นแผลเก่าหรือ
อืม ครับ
หลายๆเรื่องนะฮะที่เกิดขึ้นมาหนังของครูเชิดสมศรีพวกนี้นะครับ
อืม
คือมันจะมีหนังที่มันมีแง่มุมแบบนี้ปรากฏออกมามันมีเนื้อหาที่พอเรานึกย้อนกลับไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีหนังที่ก้าวไปถึงความลึกซึ้งของเนื้อหาได้ขนาดนั้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหนังที่มีสาระทางสังคมเข้มยังไงก็ตามเนี่ยผมว่า
อืม
ถ้าเราเอาต้นแบบอย่างงานคลาสสิกเลยคนภูเขาลูกอีสาน ของอาจารย์วิจิตรคุณาวุฒิมาเป็นตัวตั้งเอาทองพูนโคกโพ
ครับ
เอาครูสมศรีของท่านมุ้ยมาเป็นตัวตั้ง
อืม
เอา ชีวิตบัดซบ
อืม
ของเพิ่มพลชัยรุนมาเป็นตัวตั้งเอาประชาชนนอกของมานพบุญนเดชนะ
ครับ
คุณจะเห็นว่าเนื้อหาและคนพวกนี้คือคนที่มี สารเนื้อหาสาระมีคุณภาพจริงๆในการที่เขาจะวิจัยอะไรบางอย่างและถ่ายทอดมาเป็นหนัง
ก็คงจะพูดได้ว่า เหตุการณ์บ้านเมืองมันก็สร้างความเป็นความคิดความอย่างนี้เนี่ยให้แก่คนนะ
คือในกลุ่มหนึ่งที่เป็นปัญญาชนหรือเป็นศิลปินที่มีการศึกษาหรือชอบอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ย คนพวกนี้เขาจะลงลึกมาก
อืม
และสิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นเป็นบุคลิกประจำตัวเลยคือเขาไม่ค่อยฉาบฉวย
เนี่ยกำลังจะพูดคำนี้เลยว่า ถามว่ายุคนี้สมัยนี้นึกไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่ามันมีงานที่พยายามจะพูดเชิงสังคมไหมมันมีนะแต่ว่าคำว่างานเชิงสังคมยุคนี้มันกลายเป็นการมุ่งเข้าหาปัจเจกของปัญหาส่วนตัวของคน กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกว่าฉันต้องการเรียกร้องให้มาให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มามากขึ้น
ผมว่ายุคสมัยมันก็เป็นตัวบอกนะ
ความ ลุ่มลึกมันเลยน้อยลง อืม
เอางี้อย่างพี่เหงายุทธนาเนี่ยตอนจะทำเทพธิดาบาร์21เนี่ย สมัยนั้นท่านก็ยังอายุน้อยอยู่นะยังเป็นหนุ่มฟ้ออยู่เลยนะฮะ
ครับ เพิ่งเรียนจบธรรมศาสตร์
เรียนจบมาสักพักใหญ่ๆสักพักหนึ่งอะนะฮะมาเป็นผู้ช่วยท่านมุ้ยมาอะไรอยู่พักหนึ่ง
ครับ ท่านมุ้ย
เอาเป็นว่ายังไม่30อะ
อือฮึ
ท่านต้องลงไปรีเสิร์ชตามซ่องตามชีวิตโสเพณีชีวิตของคนพวกนี้
อ่า
เพื่อจะเก็บข้อมูลจริง แล้วค่อยเอามาทำเป็นบทหนังทำเป็นหนังแล้วก็ยังไม่นับของการถ่ายทอดให้นักแสดงนะ
ใช่ ส่วนตัว อืมเคยผมเคยทำละครเวทีเรื่องแค้นซึ่งพี่เหงาเคยกำกับคนเขียนคือ สุวีรประวัติวงศ์พัวพันธ์พ่อพี่เคนซึ่งตอนนั้นก็พระจันทร์เสี้ยวเนาะซึ่ง เลยต้องไปสัมภาษณ์พี่เหงาพี่เหงาได้เล่าเหตุการณ์ที่แกทำน้ำพุ แล้วอยากแกไม่เคยเสพยา แล้วแกอยากรู้ว่าคนเสพยาเป็นยังไง
แกต้องไปเสพ
แกไปเสพ
ใช่
เพื่อจะมาเล่าเพื่อจะได้ acting coach ตัวละครอัมพลให้ได้ใช่มันขนาดนั้นในเวลานั้น
เพื่อให้เข้าใจเพื่อให้เข้าใจ ทีประเด็นคือเรากำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่การลงไป ใช้ชีวิตแบบนั้นในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อที่จะเข้าถึงอะไรบางอย่าง
ครับ
แต่เรากำลังจะบอกว่าการจับประเด็นซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
การจับประเด็นแล้วการขยี้ประเด็นนั้นอย่างลึกซึ้งเนี่ย
อืม
เรากลับพบน้อยมากในช่วงหลังๆมาเนี่ยในงานถ่ายทอดงานทางศิลปวัฒนธรรมต่างๆ
มันสะท้อนว่าสิ่งที่คนปัจจุบันหรือคนยุคใหม่รู้สึกว่าเป็นปัญหา มันไม่ลึกเท่ากับเวลานั้นหรือเปล่า
เอางี้เอาสิ่งที่ชัดเลย ผมเคยคุยกับท่านมุ้ยนานมาแล้ว ท่านมุ้ยเป็นนักเขียนมาก่อนนะ
จ้ะ
เขียนหนังสือ
ที่หาสารพัดสัตว์
นะฮะ เขียนโลกสีครามเขียนอะไรท่านมุ้ยเป็นคน ผมบอกว่าท่านมุ้ยตอนจะทำหนังเรื่องแรกเนี่ย มันมากับความมืด
ครับ
เอาสรพงษ์ก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่มาเล่น อันนี้คือเป็นการคุยกันเมื่อหลายสิบปีที่แล้วที่มีโอกาสเจอท่านไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยของผมนะ <coughs> ท่านบอกว่า เราอยากทำหนังไง
อืม
ผมท่านมุ้ยครับท่านมีอะไรพอจะตรัสได้บ้างไหมครับว่า <laughs> แล้วเราก็พยายามจะใช้ราชาศัพท์ท่านซึ่งท่านก็พยายามเบรกนะฮะ
ถ้าพูดไม่เป็น
ของมึงไม่ต้องพยายามมาก ท่านบอกว่าไปอ่านหนังสือให้ครบ100 เล่มก่อน
อ่า
โอ้โห ไอตอนนั้นเราฟังเราก็
มาอธิบายหมดเลยนะ
<coughs> แต่ตอนนี้คือมันจบเลย
อืม
มันยิ่งกว่าแบบปรัชญาเซนอีกนะไปอ่านหนังสือให้ครบ100 เล่มก่อน
คือมันสะท้อนกลับมาถึงทุกวันนี้ว่า ทีวี ที่ชอบเสียงดังกันน่ะ มาจากการอ่านหนังสือเล่มหรือสองเล่มแล้วตัวเองก็เชื่อไปแล้วแล้วก็
มันสะท้อนมากกว่านั้นว่าคนเหล่านี้เขามีรากบางอย่างของการ สั่งสมหรือเราใช้ภาษาอังกฤษว่าเขามีอินพุตเนี่ยที่ไหลเข้าไปที่ตัวเขาเนี่ย เป็นรากฐานมาแน่นหนาพอสมควรก่อนที่เขาจะปล่อยของ
ครับ
เขาไม่ได้โอเคทุกคนต้องมีแรงบันดาลใจมาจากเห็นความสำเร็จของคนนั้นคนนี้แล้วตัวเองก็อยากจะเกิดบ้างอันนั้นเป็นกิเลสปกติอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ว่า ในทางด้านในเชิงคุณภาพแล้วเนี่ยเขาก็เองก็ต้องสั่งสมตัวเอง
อืม
ขณะที่เราอาจจะไม่รู้จะใช้คำนี้กับสมัยหลังมาได้ไหมว่า ก่อนที่คุณจะปล่อยของเนี่ยคุณได้สั่งสม รากเหง้าอะไรบางอย่างเนี่ยข้อมูลของคุณเนี่ยจนมันแน่นพอสมควรหรือยัง
อืม
จนมันตกผลึก หรือมันเป็นแค่ของการเห็นปรากฏการณ์อะไรแล้วฉันอยากเป็นมั่ง
อืม
แล้วคุณก็หาวิธีทางลัดอะไรก็ได้ที่คุณจะไปถึงตรงนั้นโดยที่ไม่ต้องอ่านหนังสือ100 เล่ม
อืม
โดยที่ไม่ต้องนู่นนี่นั่น
สถาปนาความเป็น ศาสดา ยุคใหม่ด้วยการพยายามพูดเรื่องที่
เราพูดประเด็นนี้บ่อยมากนะจากหลายๆตอนถึง
ใช่ใช่
ที่เราเรียกว่ายุคสมัยแห่งความฉาบฉวยนะฮะ
อ่า
แต่เมื่อก่อนมันไม่มีอ่ะ
พอ อืมเออ
คุณฉาบฉวยไม่ได้เพราะคุณไม่มีที่ไปแน่นอนไม่มีใครให้คุณเกิดแน่นอน แล้วอีกอย่างพอมันมีการประกวดประชันกันในทีเนี่ยเวลาคุณผลิตหนังออกมาเรื่องหนึ่งคุณแต่งเพลงออกมาสักอัลบั้มหนึ่งหรืออะไรเงี้ย งานมันประจานตัวคุณไง
อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะ
เข้าใจครับ
แล้วแน่นอนว่า เราเทียบกับปรากฏการณ์ปัจจุบันอะไรดีอาจารย์มหา อันนี้ไหมล่าสุดเลย
อันไหน
พี่พจน์
อ๋อโอเค ที่ เราได้รับหนังพี่พจน์ตอนนี้ ถูกรับการขนานนามว่าเป็น บทบันทึกประวัติศาสตร์หรือบทบันทึกยุคสมัยในแต่ละห้วงเพราะว่าหนังซันชายหอแต๋วแตกกันเนี่ยจะมีเรื่องราวบ้านเมืองในเวลานั้นๆน่ะ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
เข้าไปแม้กระทั่งล่าสุดภาคล่าสุดเนี่ยที่
ก็อุตส่าห์ไปเอาเหตุการณ์
หนังกำลังจะฉายอยู่แล้วเอาเหตุการณ์กระเทยปกป้องชาติเนี่ย <laughs> ต่อสู้เพื่อชาติเนี่ยซึ่งเอามาใส่ในหนังก่อนหนังฉาย8 วัน ถ่ายและใส่เข้าไปในหนังเข้าทันฉายที่กำหนด
อันนี้
อันนี้
มองได้หลายแง่มุมนะ
ยังไงบ้าง
มองได้หลายแง่มุม อ่ะเราอันนี้เราจะมองว่า
อันนี้ เราไม่ดูถูก
พี่พจน์เนี่ยเป็นคนเก่งนะ
ผลงานนะ
แต่ว่าและแกผมว่าแกอ่านขาด
อืม ว่าทำยังไงคนจะเข้ามาดูมากขึ้น
ใช่แกอ่านขาด แล้วจังหวะเวลามาลงตัวนะว่า
ครับ
ถ้าเหตุการณ์ที่มีกระเทย
ฟิลิปปินส์อะไรแหละ
อะไรกันเนี่ย มันเกิดก่อนหน้าหนังจะฉายนานๆเนี่ย
ก็ไม่ impact
มันก็แผ่วไปละ
ใช่
แต่ถ้ามันเกิดก่อนหนังฉายสัก2 วันมันไม่ทัน
ทำไม่ทัน
นี่มันจังหวะมัน 8-9 วันเนี่ยมันพอได้วันรุ่งขึ้นเรียกระดมพลถ่ายเสร็จรีบตัดแล้วก็
อืม
ใส่เข้าไปเลยในหนัง ตัดต่อด่วน
ดึงคนดูได้มหาศาล
อันนี้ก็เรียก เป็นคนที่มีจังหวะการฉกฉวยโอกาสที่สุดยอดคนหนึ่ง
นี่คือมองในแง่ว่าการตลาดนะ
การตลาดเลย
สุดยอดนะฮะแต่ถ้าเกิดมองในแง่ว่ามันไปถึงการสะท้อนสังคมแบบยุคก่อนไหม
ผมไม่รู้ว่าไอกระบวนการใหม่ของพี่พจน์เนี่ย ที่รีบตัดสินใจทันทีที่จะรีบระดมนักแสดงระดมใครมาเข้าฉากนั้นแล้ว
ครับ
ตรงเนี้ยแกลงทุนไปเท่าไหร่เฉพาะส่วนนี้นะเฉพาะ part เนี้ย
ไม่แน่ใจแต่ว่าเท่าที่ทราบ
แต่ว่าตรงเนี้ย อาจจะทำเงินให้แกเป็น100 เท่าของไอ้ที่
ใช่เพราะเท่าที่ทราบเหมือนกับนักแสดงที่มาร่วมแสดงก็เหมือนไม่ได้เอาค่าตัวมั้งประมาณนี้
อันนี้เราไม่รู้รายละเอียด
อยากมาเล่นอยากมามีส่วนร่วมอะไรเงี้ย
แต่ว่าในแง่หนึ่งเนี่ยถ้ามองในแง่ของคนทำงานศิลปะเนี่ยจริงๆมันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมากหรอกแต่เพราะพี่พจน์เขาอาจจะเป็นผู้ชำนาญการในเรื่องของการเป็นผู้สังเกตการสังคม
อืม
คนหนึ่ง นะฮะเป็นผู้สังเกตการสังคมคนหนึ่งแล้วสามารถที่จะ ฉกฉวยหยิบจับอะไรบางอย่างมาอย่างรวดเร็วและใส่เข้าไปในงานแกได้อย่างรวดเร็วแล้วอย่าลืมว่า โครงสร้างหนังของพี่พจน์หลายๆเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะหนังตระกูลหอแต๋วแตกทั้งหลายเนี่ย มันเป็นโครงสร้างหลวมๆใช่ฮะคือมันเป็นหนังที่ไม่มีเนื้อเรื่องที่แข็งแรงนะ
มันใส่อะไรเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้ อืม ไม่มีบทด้วย
มันเป็นหนังที่ขายความสามารถของนักแสดงล้วนๆโดยเฉพาะนักแสดงตลก
ใช่ ตลกซึ่ง
ปล่อยมุกอ่ะ
ไม่ได้เป็น LGBT แต่มันต้องมาเล่นเป็นแล้ว
คือมันมีโครงเรื่องกว้างๆหลวมๆที่พร้อมที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ตลอดเวลาแล้วก็นำเรื่องไปแล้วก็จนจบ
อืม
นะฮะฉะนั้นหนังแบบนี้มันเป็นสกุลจริงๆมันเป็นสกุลหนึ่งของหนังเหมือนกัน
สกุลช่าง
โดยเฉพาะ
พจน์อานนท์
ช่วงหลัง ซึ่งสมมติคุณทำหนังแบบนี้ถอยกลับไปเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเป็นไปไม่ได้
อืม
ไม่มีคนดู ทุกคนก็จะบอกมาด่าเละเทะเลยว่า
ใช่
คือ ว่าหนังคุณมัน หนังอะไรวะเนี่ย แต่ปัจจุบันเนี่ยคือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเอาตัวรอดไปได้เนี่ยนะฮะ มันหมายถึงมันต้องมีกระบวนการอื่นมารองรับมันคือแปลว่าคนทุกวันนี้ก็พร้อมที่จะรับงานแบบนี้
ไม่พออาจารย์พูดนี้ขึ้นมา
อืม
จริงๆความเป็นอย่างเงี้ยของหนังพี่พจน์อะ เมื่อสัก10 ปีก่อน15โดนด่านะครับ
อืม
โดนด่าว่าเป็นหนังห่วยโดนด่าว่าเป็นหนังไม่มีคุณภาพ
แต่สมมุติถ้ามันได้เงินเนี่ยพี่พวกก็
เขาได้เงินทุกเรื่อง
รีบแน่นอน
แต่ก็ด่าอยู่ดีแต่วันเนี้ย คนกลุ่มเดิมๆหรืออาจจะเป็นไม่ใช่คนเดิมแต่อยู่ในมวลเดิมๆอ่ะกลับมาเป็นฝ่ายที่พลิกกลับมาบอกว่าเฮ้ยหนังพี่พจน์เป็นโอเค
กลายเป็นเขาเรียกว่าผู้ให้กำเนิดสกุลหนัง คนหนึ่งของไทย
อืม
สกุลหนังแบบเนี้ยสกุลหนังแบบพจน์
ต้องรอเวลาจริงๆนะ
คือก่อนหน้านี้อันนี้เราแตกแขนงมาเรื่องหนังนิดนึง
<laughs> ครับ
ก่อนหน้านี้มันจะมีตระกูลอย่างพวกบ้านผีปอบใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ซึ่งมันก็จะเป็นหนังที่ซ้ำๆๆๆๆๆแล้ว
ครับบุญชู
บุญชูยังมีเนื้อเรื่องนะอย่างน้อยบัณฑิตฤทธกลท่านก็วางโครงสร้างที่แข็งแรงไว้ประมาณหนึ่ง
อืม ครับ
โอเค แต่หนังหลายๆเรื่องเนี่ยคุณภาพก็ลดลงไปตามจำนวนภาคที่เพิ่มขึ้น
อืม
นะฮะเพราะว่ามันเป็นการขายมุกแก๊กเก่าๆแต่พจน์อานนท์เนี่ยมันเป็นหนังที่ไม่มีโครงสร้างเลยผมเคยดูอยู่บางภาคนะพยายามดูว่าเป็นดูเพื่อศึกษา
อืมอืม อืม
แต่ก็ ถ้าคุณเอาตัวรอดไปได้แล้วคุณสามารถผลิตมันได้อีกเรื่อยๆเนี่ย จากหนังห่วยเนี่ยคุณจะกลายเป็นประวัติศาสตร์
เป็นประวัติศาสตร์
อีก50 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีนักวิชาการภาพยนตร์
กลับมาวิเคราะห์
จะมาวิเคราะห์พี่พจน์อานนท์อย่างเป็นระบบเลย
<laughs> ทำเป็นปริญญานิพนธ์ เออ
แล้วมันไม่ใช่วิเคราะห์แค่ตัวพจน์อานนท์
ครับ
มันจะวิเคราะห์สังคมที่เป็น
ในเวลานั้นด้วย
บรรยากาศฉากหลังของคุณพจน์อานนท์ทั้งหมดว่ามันอยู่ในยุคไหน
อืม
ยุคทศวรรษ 2000 ขึ้นมาแล้วเนี่ยถึง 2020 เนี่ยนะฮะ
อืม
มันเป็นโลกแบบใดกันแน่ที่ยอมรับหนังสไตล์นี้ที่มีคนดูมากมายมหาศาลกับหนังสไตล์แบบนี้
ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดถึงของสองยุคสมัยที่มีการพยายามสร้างงานบันเทิงเพื่อสะท้อนหรือเล่าเรื่องสังคมแต่มันก็ได้รับการตอบรับและยอมรับและแสดงออกต่อมันแตกต่างกันในยุคที่เข้มข้นกับยุคที่อาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่านั้นแต่มันก็ยังมีการพยายามทำสิ่งเหล่านี้อยู่
แต่ที่เราพูดในที่สุดเนี่ยนะพอผมนึกกลับไปในยุคที่ท่านมุ้ยทำหนังอย่างทองพูนโคกโพในยุคที่เพิ่มพลเชยรุนทำหนังอย่างชีวิตบัดซบ ในยุคที่มานพอุดมเดชทำประชาชนนอกเนี่ย ในอีก ครึ่งหนึ่งของโรงหนังก็ฉายหนังที่มันเป็นบันเทิงเริงรมย์นะระเบิดภูเขาเผากระท่อมก็ยังมีอยู่นะ
ครับ <laughs> หนังวัยรุ่นก็เกิดขึ้น
หนังยิงกันหนังบูบูผู้ร้ายพระเอก ที่มันเป็นกระแสหลักของตลาดหนังของสายหนังนะภาษาโครงไทยเราเรียกสายหนังนะฮะ
อืม ครับ
ก็ยังมีอยู่เสมอแต่หนังพวกนี้มันเป็นปรากฏการณ์ของคนพิเศษบางคนที่มันโผล่ขึ้นมาในยุคสมัยโอเคคนเหล่านี้ฝากชื่อไว้เป็นตำนานหมดแล้วนะฮะแม่คุณอาวุธ
ครับ อืม
พี่งาว ยุทธนาท่านมุ้ยเพิ่มพล อาจารย์สุรศรีผาธรรมซึ่งอันนี้ก็เป็นราชาของหนังตระกูลค
อืม
รูบ้านนอกหนองหมาวอครูวิบากครูดอยคือแกก็หยิบชีวิตชนบทเนี่ยมา
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นมุมมองและคนเหล่านี้ก็แน่นอนว่าโดยอายุไข โดยวัยมันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางการเมืองทั้งสิ้น
ครับผม
มันไม่ใช่เกี่ยวแค่โดยร่วมสมัยเดียวกันบางคนเนี่ยเกี่ยวโดยตรงเลย
อืม
นะอย่างอาจารย์สุรศรีเนี่ยท่านก็เคยมีชีวิตในป่าอยู่บางช่วงนะฮะ อะไรแบบนี้เป็นต้นมันก็สะท้อนออกมาแต่เรากำลังมองว่าในขณะที่มันมีภาพแบบนี้มันก็จะมีภาพอีกด้านหนึ่งเสมอ
อ่า อืม
ล้อกันไปตลอดเวลา โลกยุคนี้เรามีหนังของพจน์อานนท์ใช่ไหมฮะโอเคคุณก็อาจจะมีหนังดีๆหลายๆเรื่องหนังไทยดีๆออกมานะฮะแม้ว่าอาจจะดูยังไม่เด่นชัดแบบยุคที่ผ่านมานักนะฮะแต่มันก็มีมุมเราไม่ได้บอกว่าคนจะต้องดูแต่หนังของพี่พจน์อานนท์
อืม อืม ครับ
คนก็อาจจะไปดูหนังรางวัลออสการ์ก็ได้
อืม
ดูหนังยากๆดูหนังที่ต้องใช้ความคิดก็มี แต่
ถ้ายุคนี้ก็ต้องบอกเป็นหนังอะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
อะไร
เต๋อนวพลอะไรอย่างนี้
อะไร
สำหรับยุคนี้สำหรับยุคนี้
ไม่เห็นมีหนังมาตั้งนานแล้วเนี่ย
หลายปีแล้วเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าสุดท้ายแล้ว งานศิลปะมันก็สะท้อนยุคสมัยแล้วฮะ
มันคือยุคสมัยเนี่ยมันก็จะมี
และสะท้อนคนแล้วฮะ
ศิลปินหรือคนที่เป็นผู้สังเกตการณ์ทางสังคมเนี่ย เขาก็พยายามหยิบจับแก่นอะไรบางอย่างในมุมมองของเขา
ครับ
ในการศึกษาของเขาในการวิจัยของเขาในอคติของเขา
อืม ครับ
เอามาสร้างเป็นงานเสมอ ทุกยุค
อืม
โอเค ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวศิลปินของแต่ละคนแล้วว่า
ครับ
ตัวตนของคนนั้นมีคุณภาพมีความละเอียดอ่อนในการสร้างงานขนาดไหนเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วมันก็ยังสะท้อนไปถึงคนดู ว่าในแต่ละยุคคนดูดูหนังแบบไหนคนดูนิยมอะไร
ครับ อืม
ซึ่ง มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
ครับ ก็ลองไปหาดูนะฮะหลายๆเรื่องที่พูดชื่อมาน่าจะเปิดโลกและทำให้เห็นบริบทยุคสมัยที่ เราเกิดไม่ทันแต่มันมีอะไรมันๆให้เราติดตามและศึกษาเยอะครับ
ในที่สุดเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์6 ตุลาคาราวานก็ต้องเข้าป่าไปด้วยนะฮะ
ครับ
งั้นเพลงแต่เพลงเขาก็จะมีภาษากวีที่สวยงาม